ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวสคริปต์โปรนะครับของ Roblox นะครับ สำหรับ วี ไอ พี ใน Discord ของผมเท่านั้นนะครับ ที่ได้ใช้ โอเค ไม่ต่างจากของ ไม่ต่างจากของฟรีเลยครับ แค่เสียตังค์แค่นั้นเองหยอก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 นะครับ โอเค มันก็ เออ มาดูฟังก์ชันกันก่อนเลยครับ สำหรับใครที่แบบเออตัวรันก็ทุกคนน่าจะทำเป็นนะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็เดี๋ยวผมทิ้ง คลิปลิงก์คลิปสอนติดตั้งตัวรันแล้วก็ ไอตัวนี้นะครับ นี่ก็ ขั้นแรกนะครับ ก็สำหรับใครที่ติดตั้งไม่เป็นนะ โอเค เข้ามาก็กดเข้าโปรแกรมแล้วก็ใส่คีย์โปรแกรมนะครับ แล้วก็ เข้ามาเข้ามาในเซิร์ฟ Roblox นะครับ ก็กด insert นะครับเฮ้ยไม่ใช่ insert ดิ inject นะครับ inject คืออะไร inject คือการฉีด ดี แอล แอล เข้าไปใน โปรแกรม Roblox นะครับ โอเคสำหรับทำโปรเนาะ กดผมฉีดไปแล้วนะครับ ผมจะกดใช้โปรนะครับ เฮียโคตรตึงอ่ะ ดูดิ <laughs> โอเคนะครับ นี่มันก็มีจะมีฟังก์ชันนะครับ Auto Farm ครับ Auto Farm XP นะครับ คือฟาร์มเวลนะครับ ตอนนี่ตรงเนี้ยตรงสามร้อยยี่สิบสามตรงเมาส์ผมชี้นะครับ อันนี้คือเวลนะครับ แล้วก็ไอ Auto XP นะครับ แล้วก็ Auto Farm ตังนะครับ คือ Auto Cash นะครับ ตัวนี้มันจะฟาร์มสองเมืองนะครับ โอเค ฟาร์มเมืองหนึ่งเสร็จ หมดที่ฟาร์มปุ๊บ มันก็จะดิส ไปอีก เมืองหนึ่ง โอเค นะครับ แล้วก็ส่วนฟังก์ชัน Player ไม่มีอะไรมากครับ มี walk speed นะครับ คือวิ่งเร็วนั่นเองนะครับ ผมก็ jump boost กระโดดสูงนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ผมทำมางั้นแหละ สคริปต์โปรตัวนี้สำหรับสายฟาร์มนะครับ ผมเอามาใช้ฟาร์มอย่างเดียวเนาะ ไม่สามารถเอาไปเล่นอะไรเอาไปเล่นอย่างอื่นได้ เอาไปเล่นได้แหละ แต่แบบมึงจะเอาอะไรไปเล่นนะ เอาสคริปต์อะไรอ่ะ มันก็มีแค่สคริปต์ฟาร์มแล้วก็วิ่งไว แล้วก็บินเท่านั้นเองนะครับ โอเค ผมจะมาใช้ auto auto XP ให้ดูนะครับผม แต่ มาใช้เลย ต้องเป็นยศตำรวจเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานได้ แต่ ถ้าแบบ ไม่อยาก เออแบบ ถ้าคุณเป็นยศโจรอยู่ตอนเนี้ย คุณมากดใช้สคริปต์ตัวเนี้ยปุ๊บ มันก็เปลี่ยนให้อยู่ดีอ่ะ คือ ไม่ต้องอะไรเหี้ย ไปทำเป็นหลักการเฉยๆอ่ะ เออ โอเค กด เอ็กซ์ พี ปุ๊บ รอมันสักครู่ ตึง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  นี่มาแล้ว แต่นานไปนะ เดี๋ยวผมปรับให้มันเร็วกว่านี้นะครับ อ่า เข้ามาในห้องนี้เราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้มันกำลังปั๊ม เอ็กซ์ พี ให้เรานะครับ ตอนนี้ผมมี สามร้อยยี่สิบสาม อี เอ็กซ์ พี นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ อ่ะ สามร้อยยี่สิบสี่ แล้ว คือเร็ว ก็คือแบบ เลเวล สามร้อย เนี่ย มันจะมี โอ้โห กว่าจะเวล กว่าจะเวลถัดไปอ่ะ มันก็คือเยอะอ่ะ อันนี้คือแบบ easy bro นะครับผม โอเค ผมรีวิวแค่นี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้เอาเราเอามาลองใช้กันได้ คือเร็วอ่ะ คือเวลหนึ่งจากไปไปไปร้อยเนี่ย ไม่ถึงนาที จริง โคตรจึงอ่ะ โคตรจึงอ่ะ สคริปต์ผมอ่ะ โอเค กดออก กดออกไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องรีเกมแล้วครับ เพราะว่าแบบ สคริปต์มันตึงจัดอะไรประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนอะโอเค เข้าเมืองใหม่นะครับ โห กดยกเลิกแม่งเลย กินเน็ตกูชะ โอเค มารอ มารอมันเข้าเสร็จนะครับ ไม่ตัดนะครับ เพราะว่าไม่มีโปรแกรมตัด ตัดคลิป อืม เรียวๆครับผม โอเคครับ รอมันสักครู่นะครับโอเคครับ ผมจะมาใช้สคริปต์ปล้นให้ดูนะครับ ปล้นฟาร์มเงินนะครับ auto farm อะไรประมาณนี้ โอเค ขั้นแรกเราต้องเป็นโจรก่อนนะครับ แล้วก็กด run script นะครับ กดนี่ครับ กด inject นะครับ คือการฉีด ดี ดี แอล เข้าไปในโปรแกรมนะครับ bypass อะไรประมาณนี้เออสำหรับใครที่จะใช้ตัวรันอื่นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันฟรีนะครับผม มันก็ใช้ได้กันเหมือนทุกอันนั่นแหละครับ แต่บางไอตัวเนี้ยมันจะมีไม่มีตัวโปรแกรมดูไออะไรนะ เออ ช่างแม่งเถอะนะครับ โอเค inject เสร็จแล้ว นี่นะครับก็มาดู Auto Farm Cash นะครับ ก็กดไปเลยนะครับผม นี่แล้วก็มันจะว้าไปปล้นทุกอย่างเลยนะครับ โอเค อันนี้มันน่าจะมีคนปล้นไปแล้ว มันไม่มี มันไม่ค่อยมีนะครับ ถ้ามีคนปล้นไปแล้วปุ๊บ มันหมดที่ปล้นปุ๊บ มันก็จะดิสออกจากเซิร์ฟนี้นะครับ ไปเข้าอีกเซิร์ฟหนึ่ง นั่นไง โอเค รอมาสักครู่นะครับ ที่เข้าช้าไม่ใช่แล้วนะ เพราะว่าเน็ตผมมันกัง มันโสกังอะครับสลอโอเค rejoin rejoin นะครับ มันจะไม่ต้องอฉีด ดี ดี แอล อีกครั้งนะครับ หรือ inject อีกครั้งนะครับ เพราะว่ามันรีรีเซิร์ฟมันก็จะฉีดให้อัตโนมัตินะครับ ไม่รู้ว่าตัวรันของตัวอื่นเป็นเหมือนผมไหมนะ ก็สามารถกดใช้โปรได้เลย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไม่กดใช้อีกนะครับ เพราะว่า Auto Farm เนี่ย มันเปลืองเวลาผมนะครับ ผมจะไปรีวิวฟังก์ชันอื่นนะครับ ก็คือฟังก์ชัน Player นะครับ เดี๋ยว กดไฟ กด Q เพื่อบินนะครับผม กดบินฟ้าบออกมาจากอันนี้ปุ๊บ อันนี้บินเนี่ย มันสามารถใช้ได้ทั้งรถ แล้วก็แล้วก็ทั้งคนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูโอเค let's go baby นี่ครับ คนตึงเชื่อ ตึงกันไปปะแค่นั้นแหละ อืมย่าตึง ตึงจ้า ตึงจ้า ครับ นี่นะครับ โดดเหมือนกบเลยแค่ โอ้ยเกินไปปะโอเค แล้วก็จะมี fast เอ้ย walk speed นะครับ คือวิ่งเร็วนะครับ เดินเร็วนะครับ เดินเร็ว นี่นะครับ โอเค ปกติ ส่วน jump boost เซิร์ฟนี้ไม่ใช่ไม่น่าใช้ได้นะครับ โอเค ก็ตรงเกมนะครับ มันจะเป็น Rejoin Server นะครับสำหรับแก้ตัวบั๊กหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ เอ่อสำหรับใครที่ถามว่าแบบ เอ้า แล้วมันต่างอะไรจากของฟรี ไอ้ที่ต่างก็คือเสียตังค์ไงครับ ก็ <laughs> แล้วก็ไอ้เป็น วี ไอ พี ผมเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ย มันจะใช้สคริปต์ทุกสคริปต์ใน Discord ผมได้นะครับ จะมีแบบ ตอนนี้จะมี Blox Blox Fruits นะครับ Auto Farm Blox Fruits นะครับ ฟาร์มทุกอย่างนะครับ ของ Blox Fruits แล้วก็ตัวเนี้ยเมืองเนี้ย แล้วก็อนาคตก็จะมี เอ้ย แล้วก็จะมีแท็บเมืองอะไรนะ แท็บ Legend นะครับ แล้วก็อะไร บอท บอทคาร์ดหรอ เออ สี่เมืองนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ผมทิ้งไว้ให้เลยสำหรับใครที่เป็น วี ไอ พี นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเป็น วี ไอ พี ก็สามารถจอย Discord มาแล้วก็ ดี เอ็ม มาหาผมได้นะครับ สมัครได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ โอเค very good.